สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือ
อันนี้
และก็ ชื่อคุณชื่ออะไรไม่พูดไม่จา
แพรรี่ค่ะน้องนิต้าค่ะ
อันนี้คือแพรรี่ อันนี้ชื่ออะไรก็มาบอกดิอ้าวมีสมาชิกใหม่คนหนึ่งอ่ะ
อ้าว วันด้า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 
อ้าวยังจอบกวน วันนี้วันนี้ผมจะมาอ่าทำ คิว แอนด์ เอ กับนิต้านะคะนะครับ
ไม่ไปกดเอียงเลยเลยวันด้า
คิว แอนด์ เอ กับนิต้าคอยจะเป็นคนถามจะเป็นคนตอบเลยยินบอกตอบทุกอย่างเลยที่คอยถาม ท่านผู้ชมเขาถามมา หรือว่า ไม่แหละท่านผู้ชมถามมา ให้จะเป็นคนตอบตอบตามความเข้าใจจะเลย
เออมา
<laughs> นิต้า คำถามที่หนึ่ง อ่าเอามาเข้ามากล้องที่แหละ อ่านินินิต้ากี่ขวบแล้วคะ
หกขวบ
หกขวบ อ๋อ มีแฟนแล้วบ่
ยัง
นี่ หากว่ามีผู้บ่าวโยงเฮียน ยังบ่มีผู้บ่าว โอ้ ตอนนี้อ่า
งานที่สอง
อยากอยากได้น้องอีกจักคน ฮะบอกกับกล้องหาคน หาคนอยากได้น้องอีกหาคน และอยากได้แม่เพิ่มอีกจักคน
ไม่อยากได้จักคน
ฮะ
ไม่อยากได้จักคน
อ้าวคือว่าจังซั่น โอ้ยบักน้อยๆตัวนี้กันเลย เอามัน อ้าว
ว้าว
ไฟดับ เฮ้ยบักน้อยๆมันเป็นเตะสายไฟโอ้มาแล้วโอ้ยสีเปลี่ยน ไฟดับอ่า
อีกแล้วนี้
เอาคำถามอ่า
ที่สี่
อยากได้น้องอีกหาคน อ่าแม่เก่ากับแม่ใหม่หักแม่ตัวใดหลายกว่ากัน
หักแม่ใหม่ โอ้หักแม่เก่า หักแม่เก่าหักแม่เก่า
หักแม่เก่า
เออ
หักแม่เก่าแสดงว่า จะมีแม่ใหม่ แนวคือว่าหักแม่เก่า
เอามันจะไปเตะอีกเลย
เออ
คือว่าหักแม่เก่าซะ
หักแม่เก่า
สมมติว่า อ่าแม่ใหม่ซื้อพิซซ่าให้สิบอัน
ว้าว
เอาคือบ่เอา
ใจพอใจพอนี่คือเอา
เอาแม่ใหม่บ่เอาจะบอกหุ่นดีๆขาวๆงามๆนั่นคือบ่เอา
บ่
อาจจะก็ตอบดิบ่เอาเนาะโอ้โหบักน้อยๆนี่ก็ได้เอานี่ถามบักน้อยด้วยน้ำเอา ถามบักน้อยด้วยน้ำซะ เจ้ามีแนวถามเขาบ่
มี
ว่า
อ่า ยังวะลืมเลยเออเออเออกินเบียร์ก็กินถอมสีเหลืองนะ
กินกับกินกระท่อม อ่า เลือกกินกระท่อมเนาะเพราะว่ากินกระท่อมมันก็ยังดีกว่ากินเบียร์ กินเบียร์แล้วมันเมา กินกระท่อมแล้วบางทีอ่ามันมันก็
กินกระท่อมไม่ได้อยากนอน
ไผเว้า <laughs> แม่เจ้าแม่เจ้ากินสิว่าน้ำกระท่อม
เอ๊
อ้าวมันจักลูกบ่จักเต้า
หักแม่ก็หักลูกหักไผ่
ฮะ
หักแม่ก็หักลูกหักไผ่
หักซ้ำกัน เจ้าดิ หักน้องหักแม่กับหักพ่อหักได้หลายกว่ากัน
หักเบอร์สาม
หักเบิดสาม
ไอ้ก็เบิ่งกล่องเลยติตา
คือบ่หักเบิดสี่
เดี๋ยวไพ่สี่
เอาอีกผู้หนึ่ง
ไผ่หนอนบ่
สมมุติว่าบังเอิญสมมุติว่าเจ้าเจ้าไปหลินเนาะ เจ้าไปหลินแล้วเจ้าไปเห็นข่อยย่างกับผู้สาวเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด
ลูกะ ลูกะไปบอกแม่
บอกแม่
เออ
บอกว่า
บอกว่าแม่พอพี่ไปยังไปไปไปออกกำลังกายกับผู้สาว
อ่าบางบางบางทีบ่แม่นผู้สาวเขาบางทีมันอ่ามันเป็นหมู่ข่อยแต่เจ้าเห็นเจ้าสิว่าจั่งใด
อ้าว
ก็ว่าหมู่
มู มู
อืม
ไม่จิ้มค่ะ
ไม่จิ้ม บ่แม่นอีจิมอีจิมเขาบ่ย่างกับมันดอกมันขี้ร้าย ย่างกับคนงามสมมุติว่า เจ้าอยากไปหลินใส่ลายกับหมู่ข้อยสิพาไป
ไป ไปวังเวียง
ไปมาแล้วเห็นสิม่วน ฝนตกยามนี่
หลวงพระบาง
ไปลงพ
โอ้ยบักน้อยๆเฮ้ยบักน้อยมันสิทุบอดีตเลยเอามันนะ
ไปหลวงพระบาง
หลวงพ่อบางตอนนี้พายุยังเข่าเนาะเดี๋ยวให้พายุหยุดก่อนสิพาไป
จะหอมมัน
อะไรไปไทย
ไปไทยก็ไปตลอด โอ้ย
อยู่ในค้าน่ะ อยู่ในค้าต่าง
โอ้ยบ่จักลูกบ่จักเต้าเนาะมันเป็นคำถามคำเทิมดอกนี่
เออเสียวนี้เลยนี่
ถ้า ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี เจ้านะว่านิต้าอยากได้หยังสิซื้อให้เจ้าอยากได้หยังจากเอฟ
อยากได้
ซี
พิซซ่า
พิซซ่า เอาเห็นหยังพิซซ่ามันจะกินซื่อๆนี่
เออแล้วก็อยากได้ของเล่น
โอ้ สมมุติว่าให้เลือกเลือกได้นี่เจ้าอยากอ่า อยากอยู่ไทยหรือว่าอยากอยู่ลาว
เดี๋ยวไทย
เพราะว่าเพราะว่าอะไรถึงอยากอยู่ไทย
พอมันมีสระว่ายน้ำอยู่นี่มันบ่ม่วนซัง มีสระว่ายน้ำก็มีอยู่แต่มันบ่ม่วน
สระว่ายน้ำน้อย มันน้อยโอ้อยู่ไทยสระว่ายน้ำมันใหญ่ เออ ฟังเบิ่งมึงเถอะขอไปเอาเมียอยู่ไทยเจ้าก็นำไป อ่าสมมุติสมมุติสมมุติว่าข่อยไปเอาเมียอีกผู้หนึ่งเจ้าสิเลือกอยู่กับไผกับแม่กับพ่อ
อยากอยู่กับแม่เก่า
เอาเอาคือบ่ไปอยู่กับข่อยซะข่อยสิพาจะไปหลินซาลนันอยู่ไทยข่อยอยู่ไทยสมมุติว่าข่อยเอาเมียเป็นคนไทยข่อยไปคอนเสิร์ตแล้วข่อยได้เมียอยู่ไทย
ว้าว
บักนี่น้อยมาอีกเลย นั่นก็เป็นคำถาม Q and A นะท่านผู้ชมเนาะมันเป็น
อยู่
มันเป็นความมั่วซั่วของเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ ไอ้จุยจับไม่เร็วจู
เอามาด้วย
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
มันได้ไม่สีสอบพอดี
เมื่อก่อนอัดคลิปนี่ไม่มีลูกโซ่เดี๋ยวนี้บ่จักลูกบ่จักเต้าเนาะ อะไรยังอีกเจ้าสิถามยังคนนี้
หนูอยากถามว่า
ว่า
อืม
ย้ำเขามาที่เดือนบ่เห็นหน้าเจ้า
เอ้ยเดี๋ยวสิถาม แม่ไม่ก็แม่เกาจะเอาตัวไหน
ฮะ
แม่ก็แม่เกาจะเอา
เอาเบิดสองสมมติเขาตอบว่าเอาเบิดสองดิ
เอาว่าสองกะ
อืม
ดี
แหน่ ดีกันยังวะก็มาซอยกันหาเงินดิก็มาซอยเบิ่งวันดอกวันดาจะอีต้นแม่จะซะบ่เบิ่งวันดาผู้เดียว
ฮะ
จะอีต้นแม่จะบ่เบิ่งวันดาผู้เดียว
อีโตน
ฮะ
อีโตน
แหน่ อีต้นก็มีได้แสดงว่า
แม่น
มีได้แต่ว่าเขาบ่ได้ให้นอนกับคนเขาก็ให้นอนนอกห้อง
ไม่ไม่อันใด
มีซื่อๆ เออ
ให้นอนนอกห้อง
เออ
เพราะเราอยากนอนอยู่นี่อันดิ
ก็บ่ได้นอนแหละ ให้เรานอนนอกห้องแล้วข่อยก็สิไปนอนกับเรา
เฮ้ยที่ลูกร่องแหละ
ฮะ
เออ
บ่มีดอกเขาว่าหยอกซื่อๆเนาะไผสิไปมี มีลูกสาวบักหนาหักไผสิไปมีแม่ใหม่ มันเป็นคาแรคเตอร์เขาซื่อๆเขาบ่ได้มีผู้สาว คันคันคันลุงโซหะเรามีลุงโซหะผู้สาวเราหลาย
อุตส่าห์แล้วซื้อให้
ฮะ อาเจ้าคิดว่าผู้สาวเราซื่อหยังเอาตามที่เจ้ารู้จัก
บ่ มัวมัวตอนพอวิ่งไปเตะบานหนูเห็น
เห็น
เออ
ผู้สาวเรา
เออ
คนแนวใด
ก็เด็กหน่อยแหละ กระซ้ำฟ้าฝนนี่
เปลี่ยนเรื่องซะอันนี้มันเป็นเรื่องสุพนาเลย อืม อันนี้อันนี้ก็มาอัดคลิปดินซื่อๆนะท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาบ่มีฟีลการอัดคลิปแบบครอบครัวแบบนี้ด้นแหล้วเนาะก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งให้ทุกคนอ่าเซาคิดฮอดนิต้าก็มีโอกาสก็สิไปลินไปไปลินไทย
พี่บอกว่าถ้าคิดหอมมิตา
เอาเขาคิดฮอดเจ้าเด้เขาเห็นหน้าเจ้าเขาก็เซาคิดฮอดบัดนี้เจ้าก็ออกคลิปเจ้าบ่ได้ออกคลิปก็ข่อยด้นแหละ บ่ได้ปกติมันอัดคลิปถ่ายทุกอาทิตย์เขาจะอัดคลิปนั่งถ่ายแบบนี้ตลอดเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็บ่มีเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตหลายอีก สองสาม มื้อก็สิขึ้นมาเวียงแหละ
ฮะ
ฮะ
เยอะเลยขี่เรือยังไปเอาดาวฮะ
โอ้ยเขาไปเวียกเนาะไปหาเงินมาเฮ็ดเทือนให้มันแล้วไวๆนี่ ไม่เอามาอีหยังผู้สาว
บ่ลูกอยากแล้วลูกอยากแล้วแต่มือทำอีทค่ะลูกอยากแล้วแต่มือทำอีท
อ่ะมันบ่แล้วดิเงินเฮามันบ่หลาย คันเรามีเงินหลายคือลุงซูเนี่ยมันก็แล้ว
เฮ้ยก็แล้วมือนี้เด้อก็แล้วตอนมือทับบิดเลยวะ
แล้ว อืม เดือนหนึ่งมันก็แล้วอันนี้เราหลายเดือนมันก็บ่แล้วเพราะว่าเงินเรามันบ่ทันหลาย เราก็ต้องคอยเฮ็ดไปจะบอกเลขข้อยก็บ่ถือ
อืม
บอกเลข
อ่าแล้วพอพี่เคน แม่ก็เบื่อเองลูกบ่ได้บอกฮะ
มันออกแม่งกระเบื้อนี่แต่มันบิ๊กก่อนเขาบ่ได้ซื้อแล้ว มันจะเป็นคลิปมั่ว
แต่ ลูกก็เห็นงูอีหลีฮะลูกก็เห็นงูอีหลีแต่ตอนตอนลูกฮะ ตอนลูกอยู่บนตอนลูกขี่รถไปสาผมแม่นบอก ตอนลูกอยู่ครัวแม่นบอกลูกเห็นงู ฮะ ลูกเห็นงู
อืม
บัดลูกงูสีเขียวเขียวไปบัดนี้ ลูกบอกพ่อพี่เห็นไหมวะ มันคือว่าถือกล่ะ บัดพ่อพี่คิดเองว่าเอ้ยแม่กระเบื่อซื่อๆเลขแม่กระเบื่อมันคือว่าถือกอ่ะเฮ้ยเห็นแม่กระเบื่อ
เออข้อยซื้อวิกก่อนวิกนี้มันบ่ออกอ้าวก็บ่มีหยังหลายเนาะ
เมื่อนี้ลูกเห็นเพิ่งซื้อเลขเพิ่ง
มันออกแล้ว มันสิเป็นคลิปมั่วซั่วอันนี้ตาคลิปมันจะเป็น Q and A กับนิต้านี่มันบ่แม่นแหละ ถามตอบอันนี้ก็เป็นการแกล้งลูกซื่อๆเนาะแต่ก็ความจริงก็บ่มีดอกไผสิไปมีผู้แสกผู้สาวเนาะ แม่นสิอยากมี เจ้าเคยเห็นเขามีใช่บ่
ฮึ
แน่ มีแต่แม่เจ้าแท้ว่าคิดว่าเขามีเนาะ ไปเวียกก็หาย เนาะคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้นะท่านผู้ชมเนาะ
อ้าว
มาถ่ายคลิป
และตอนนั้นนี่พอพี่ พอพี่
อิหยัง
และตอน แต่ก่อนฮะและตอนนั้นฮะและตอนนั้นฮะ
ปิดคลิปจะสิมาบอกมาบุหยังเอ้าปิดคลิป
คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะฝากกดติดตามสองแถวลูกสองแม่ลูกฮะเนาะ ฝากกดติดตาม
กด
ซับ
สไครเนาะ
เอาบ๊ายบายเอาบัก
บ๊ายบาย
เอาบรรดาบ๊ายบายก่อนมันหนึ่งมามาบรรดามา บ๊ายบายบรรดามึงเอาบรรดาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เวลากินเต็มปาก
อม <laughs> ไม่เบิร์กเนี่ย บ๊ายบายบรรดาบ๊ายบาย <laughs> กินยังมาโอ้ยเอา
เอ๊ะ
มันกินยังมากัน
ไข่
โอ้ยจะหยัดเขาพี่ดูบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
เอ๊ะเอ๊ะ
เอา